ถ้าเราฉีดฟิลเลอร์แล้วตัวนี้ฉีดได้ไหมมันเหมือนฟิลเลอร์ไหมต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆไม่เหมือนฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์จะเป็นกลุ่มที่เป็นไฮยาความสามารถของฟิลเลอร์คือการเพิ่ม volume เนาะคือการแบบอย่างเช่น ตรงนี้เราโบ ตรงนี้เราโบเราเติมฟิลเลอร์ไปเขาดูเต็มขึ้น ดู volume ที่หายไปมันดีขึ้น แต่ตัว Sculptra หรือว่าตัว Biostimulator เนี่ยเขาจะไม่ได้เพิ่ม volume แบบฟิลเลอร์แต่ว่าความสามารถเขาคือจะไปช่วยสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวเรา อย่างเช่นตรงเนี้ยผิวมันหย่อนยาน ผิวมันไม่เต่ง แล้วมันทำให้มันเหี่ยวมันตอบลงไป พอเราฉีดยาเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะทำให้บริเวณนี้มันเกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นมา ก็จะทำให้ผิวเราดูมีความหนาแน่นมากขึ้น ทำให้คุณภาพผิวบริเวณนี้เราดีขึ้นนะคะ พอผิวมันดีขึ้นปุ๊บ มันก็จะช่วยเรื่องความหย่อนคล้อย ช่วยเรื่อง fine line เนาะริ้วรอยเล็กๆ น้อยๆได้ 24 ชั่วโมงแรกก็อาจจะงดออกกำลังกาย แอลกอฮอล์นิดนึง ลดบวมลดช้ำเนาะ แล้วก็หัตถการที่ทำกับหน้าหรือว่าพวกทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยก็ควรจะงดสัก 2 สัปดาห์เพื่อให้ผิวเขาฟื้นตัวขึ้นมาก่อน แล้วก็เพื่อให้รอยช้ำหรือว่าบางคนมีรอยเข็มมันดีขึ้นก่อนนะคะ อย่างอื่นพออีกวันหนึ่งมาเราแต่งหน้าได้ไหมแต่งหน้าได้นะคะ อาบน้ำแต่งหน้าทาครีมได้หมด ก็ทำใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เลย ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาปรึกษาหมอก่อน ให้หมอประเมินก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็วางแผนการรักษาเนาะ แล้วก็ของที่เราเนี่ยจะมี specialist นะคะ ก็จะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็วางแผนการรักษาเบื้องต้นก่อนที่จะคุยกับแพทย์ได้เลยเนาะ